สวัสดีค่ะแม่แอน
แม่แอนอยู่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Maldives นะคะ อยู่ที่รีสอร์ท The Sun มี The ไหม
ไม่รู้ซานาควาป่ะ
Sun Aqua Vilu Reef นะคะ
อ๋อโอเคกำลังเดินเข้าจากตอนที่แล้วที่เรานั่ง
เดี๋ยวตกแล้วค่ะ
seaplane มานะคะแล้วก็ถึงที่นี่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วจะบอกว่าน้ำใสมากเลย
นี่น้ำใสมากเลยค่ะแถมมีปลาเล็กๆค่ะใช้ปลากัดป่ะคะหมามะ ไม่น่าใช่นะฮะ
กัดมาคนแรกเลยแล้วนี่ก็แบบดู
โอ้น้ำนะคะ
ชายหาดนะคะทรายขาวมาก
น้ำเป็นไงฮะน้ำโอ้โห
ใสแจ๋ว
ทรายเป็นไงฮะทราย
ทรายละเอียดมาก
แลดูขาวและละเอียดมากเลยนะฮะหมาม่าอยากโดดน้ำยังคะหมาม่า
ค่ะ ยังค่ะ
ยังเหรอคะป๊าป๊านึกว่า
ยังไม่ต้องรีบ
เอาไม่ต้องเหรอฮะนึกว่า
ไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่บาร์น้ำก่อนเมื่อกี้พนักงานบอกว่า
อ๋อเหรอฮะ
เดี๋ยวไปรับ refreshment ที่นั่น
เราไปล้างแก้วก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ค่ะ
ไปรับ refreshment เครื่องดื่มจะได้สดชื่นเพราะว่าเดินทางมาเหนื่อยๆค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ พิธีอะไรกับหมาม่าคะ
ของพวงมาลัยค่ะ
อ๋อ
Hello
thank you
น่ารักมากเลยพวงมาลัยดอกชบา
ใช่ ก็เป็นยังไงคะ
มีมะพร้าวต้อนรับด้วย
โอ้โหกินมะน้ำมะพร้าวก็ต้อนรับเลยฮะเขาให้กินกับส้มด้วยฮะมะพร้าวนี่
ไม่ตกแต่งเฉยๆมั้ง
อ๋อ ใช่โอเค ไงฮะมะพร้าว Maldives นี่เหมือนมะพร้าวไทยแลนด์ไหม
ก็ได้อยู่ มันก็พันธุ์เดียวกันปะ
ได้อยู่อ่ะ เอาเหรออ๋อ
ก็เหมือนกันปะก็คือมะพร้าวอ่ะ
เอาก็ เอานึกว่าดินไม่เหมือนกันไง วิวตรงนี้สวยมากเลย
ตอนนี้เรา
เป็นไงฮะ
กำลังจะเดินไปห้องพักเรา
กำลังจะเดินเข้าห้องพักแล้วฮะ
แล้วชอบแอบบอกว่าห้องพักเราเป็น water villa ด้วยค่ะ
เอ้ย water villa คืออะไรฮะช่วยแปลทีฮะ
เป็นนี่ไงวิลล่ากลางน้ำค่ะ
โอ้วิลล่ากลางน้ำตรงนั้นเลยเหรอฮะโอ้ ฮารูฮาราชีวิตดั่งความฝันเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินพาไปนะฮะหลังไหนครับหมามะ
ใช่ค่ะ ไม่รู้เลยค่ะ
ต้องให้เขาพาไปโอเคสวยมากไหมคะ แบบ ไงอ่ะ ข้างหลังหันเข้ามหาสมุทรหมดเลยนะไม่เห็นกันนะฮะเนี่ย
ห้องเราเบอร์ 427
เอา427ฮะ เอามารู้เบอร์ด้วย
รู้ก็อยู่ในใบเช็คอินไง
อ๋อ โอเคเอ๊ะ427อยู่ทางไหนนะ อยากได้มุมแบบหันออกไปทางแบบมหาสมุทรเต็มๆจังเลย
อันนี้ 441 427 ก็คือปลายสุด
โอ้ไปสุดเลยเหรอะฮะโอ้นี่ตรงกลางนี่ ร้อยมาไหว้ป่ะฮะ
โอ้ยลง <laughs> น้ำตรงนี้มันดูค่อนข้างจะลึก
ฮะ เฮ้ยแต่เขามีบันไดนะเห็นอะเดี๋ยวเราไปดูในห้องกันดีกว่า
นี่ถึงนี่แล้วค่ะหลัง
อ๋อหลังนี้ฮะโอ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ
ฮัลโหลมาถึงห้องพักของเราแล้วค่ะเดี๋ยว
มาดูตรงไหนก่อนดีคะ
เดินตรงไหนดีเอาตรงนี้ก่อนละกัน
เดินทางนี้ก่อน
นี่นะคะตรงนี้เข้ามาก็จะเป็นนี่เลยโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ
โอเคค่ะ อ๋อมินิบาร์ค่ะ
ใช่มินิบาร์
มินิบาร์จะไม่ฟรีทุกอย่างนะฮะ
ที่นี่ไม่ฟรีนะคะ ก็จะมีแค่น้ำเปล่าที่ฟรีกับชากล่องนี้ใช่ค่ะ
พวกอย่างก็จะชาร์จนะคะโอเคค่ะ
น้ำเปล่าก็จะเติมให้ทุกวัน
โอ้นี่อะไรฮะ
เอามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ
โอ้ห้องนอนค่ะสีขาวเลยนะคะโอ้ยบนเตียงมีเขียนว่าอะไรคะ
Welcome welcome
โอ้เขียนจากใบยงใบหญ้านะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นรูปเรือนะ มี
อ๋อเหรอมีเรือด้วยเหรอคะ
นี่เห็นไหมเรือใบ
โอ้จริงด้วยค่ะโอ
แล้วก็เป็นนก้ มันอาจจะปลิวๆไปบ้างนะ
อ๋อมีนกมีเนิร์กค่ะโอเคค่ะ
มีดอกผลไม้ welcome fruit แล้วก็เป็นที่นั่งเปิด
อ๋อนี่โต๊ะทำงานนะคะแล้วก็โอ้ตรงนี้ค่ะสำคัญค่ะโอ้โห
นี่
ห้องเราสามารถมองไปเห็น
ใช่แล้ว
วิวมหาสมุทรได้เลยนะคะเนี่ยโอ้โห ยังไงคะเป็นเหมือนมีมหาสมุทรส่วนตัวนะคะ
เป็นไงสวยไหม ใช่คือ
ป้าจะตั้งชื่อมหาสมุทรนี้ว่าชื่อมหาสมุทรมาดามแอนค่ะ
ว้าวใช่เป็นคนค้นพบเหรอ
<laughs> คนค้นพบเองอ่ะนี่ไม่รู้ละใครจะพบไม่รู้อ่ะแต่เรายึดตอนนี้ค่ะ
อ่ะคือตรงนี้ก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง เดี๋ยวปิดประตูขอปิดประตูแป๊บนึงเดี๋ยวลมมันเข้าห้อง
ปิดประตูนิดหนึ่งเดี๋ยวกระจายอ่ะ นี่ ตรงนี้ก็คือแต่ละบ้านเนี่ยก็จะอยู่ชิดๆกันแต่ว่าก็จะไม่เห็นกันนะทีเดียวนะคะ
ก็มองขึ้นไปข้างหน้า
อุ้ยหลังนู้นมีสระว่ายน้ำตรงนู้นด้วยนะแล้วก็มีท่าเรือค่ะไว้รอพี่มากค่ะ อันนี้เล่นน้ำได้ไหมคะข้างล่างนี่
ข้างล่างเล่นได้ค่ะ แต่เขาบอกว่าไม่แนะนำให้เล่นตอนกลางคืน
อ๋ออันตรายไม่มีไฟนะคะ
ใช่ เพราะไม่มีไฟค่ะ
เดี๋ยวกลัวปลาฉลามมาจูบค่ะ
ด้านนี้คือที่นี่ไม่มีฉลาม
อ๋อไม่มีฉลามนะคะ อันนี้มีเบสนะ มีอ่างไว้แช่ตรงนี้เลย แต่ตรงนี้ก็แก้ผ้าได้อะวะ
น่าจะได้อยู่
ฮะ
ถ้าไม่มีใครมาว่ายผ่านหน้าบ้านเรา
เหรอ เฮ้ยเหรอกล้าไหมเดี๋ยวแม่แอนจะแก้ผ้าดูนะฮะ
บิกินี่ บ้าใส่บิกินี่ก็ได
อ๋อ้ โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็
ตรงนี้ก็จะมีประตูอีกบานหนึ่ง
อ๋อโอเคค่ะอ่ะ
ตรงนี้เป็นห้องน้ำส่องเข้าไป
อะไรคะ อ๋อเหรอห้องน้ำส่องไม่เห็นนะฮะ
ประตูน่าจะล็อกอยู่แบบ
ล็อกละ
ล็อก
เอาล็อกค่ะเอาตายแล้วค่ะต้องเข้าตรงไหนครับ
เข้าตรงโน้นบานเดิมค่ะ
ฮะ อ๋อบานเดิมบานนี้ก็ล็อกใช่ไหม อ๋อเมื่อกี้ก็ล็อกป่ะคะ
ไม่ล็อกไม่ล็อก
สวยเลยนะคะเนี่ยต้อง <laughs> เข้าอีกทีนะ
ว่ายน้ำข้ามค่ะ
ว่ายน้ำเข้า โอ้โหทะเลสวยมากเลยค่ะนี่ใครว่าสวยมากเม้นบอกหน่อยเร็วนี่โอ้โหดูปะการัง มันน้ำมันตื้นนะสีมันแบบ ทีนี้เราจะเดินไปดูห้องน้ำบ้างนะ
อ่ะก่อนจะถึงห้องน้ำเขามีชูชีพให้ด้วยนะเผื่อใครที่ว่ายน้ำไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่ชูชีพนิดนึงแล้วก็มีตู้เซฟให้ห้องน้ำก็
อ๋อ อ๋อค่ะ โอเคค่ะ โอ้นี่ค่ะกว้างขวางมีอ่างอาบน้ำ
กว้างขวางมีอ่างน้ำให้สี่อ่าง
อันนี้แก้ผ้าได้จริงนะคะไม่มีใครเห็นค่ะสามารถมองวิวทะเลได้นะคะตรงนั้นค่ะ แล้วก็นี่ค่ะก็ห้องอาบน้ำโถส้วมค่ะอุ้ยมีอันนี้อะไรไว้ทำอะไรครับวะ
ไว้ล้างก้น
<laughs> ทำไมเอาเป็นสายฉีดไม่พอครับต้องเป็นโถอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ทำไมฝรั่งเขาต้องเป็นอย่างนี้กัน
อันนี้ก็คือออกไปทางเดิมถูกไหม
ค่ะ
เป็นไงห้องพ่ออินแม่แอนสวยไหม <laughs> เม้นบอกกันด้วยนะ
คือพอมันเป็นโทนห้องสีขาวแล้วก็ตัดกับเฟอร์นิเจอร์แบบพวกหมอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ห้องดูแบบวัยรุ่นเปรี้ยวปรุดปราดอะไรประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าสีของประจำรีสอร์ทคือจะเป็นสีชมพูแบบนี้
เปรี้ยวปูดปลาดเลยเหรอะคะอ๋อ
เพราะว่าในเกาะเนี้ยคือจะมีพวกแบบปลูกต้นไม้ที่เป็นดอกสีชมพู
อ๋อดอกชบา
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมส่วนอื่นๆของรีสอร์ทอีกทีนึงนะคะ
น่ารักมากเลย ใช่ก็ค่อยๆติดตามชมกันนะคะ แต่ตอนนี้ทำไมดีหิวแล้วอ่ะ
เอาเดี๋ยวไปหาอะไรทานดีไหม
ตรงนี้เขามีให้ดู
ดูอะไรคะ
การให้อาหารปลากระเบนค่ะ
เฮ้ยนี่ปลากระเบนเหรอฮะ โอ้จริงๆด้วยค่ะ อ๋อไหนอะไปไหนแล้วอะ โอ้นี่โยนปลาหมึกให้ใช่ไหมฮะ ไปไหนละเมื่อกี้เห็นตีเนี่ย
ไปแล้ว
อ๋อคนมาเยอะเกินไปค่ะ หายไปเลยค่ะ
แต่แบบมีปลาเล็กๆเพียบเลย
คนมาเยอะไปค่ะมันหนีค่ะ มาป่ะ มาแล้วค่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ยทำไมมันเชื่องอย่างนี้ฮะโอ้โหมากี่ตัวเนี่ยโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่ๆสี่เหรอโอ้
เนี่ยเจอสี่แล้วเนี่ย
ดูสิดูสิโอ้โห
มีอีกนะ5 6
อุ้ยหางยาวเฟ้ยเลยโอ้โห
เพียบเลยเธอไม่ใช่สี่แล้ว
ใช่ใช่โอ้ยนี่เท่าไหร่แล้ว ฮะกี่ตัวเนี่ย
ประมาณ6 หรือ 7 ตัวได้
แล้วแอนไม่กินเหรอแอนไปกินดิเอาไม่ใช่เหรอ
ว่าอาหารมาแล้ว
ฮะ โอ้ โหมาเพียบเลย เจ๋งดีอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
จริงๆค่ะโอ้เอามาจริงๆเอามา ยังไงอ่ะ มันก็งงทำไมไม่มี
โดนหลอกอ่ะ
โดนหลอก มาแล้วมาแล้วเขาเอามาให้แล้วเอา แอนหยิบไปอันนึงเร็ว ให้ดีให้ดีอ่ะ ขอก็ดิ ปลาหมึกปะ อ่าโอ้โหกี่ตัวไม่รู้ เยอะมาก กินบุฟเฟ่ ปลาฉลามด้วยนะมีใครเห็นมั้ง ใหญ่มาก เชื่องมากเลย นี่ไงปลาฉลาม ใช่ไหม ใช่ฉลามไหม เนี่ยฉลามฉลามโอ้
ตัวใหญ่มาก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ติด ไหนแล้วคะโอ้นู่นนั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 ่นไปนู่นนะ อันไหนปลาทูน่าฮะเฮ้ยมันมีสองหน้าฮะปลาทูน่า
ใช่หน้าซ้ายหน้าขวา
นะ ทำอะไรครับหมา
จิบเครื่องดื่มชมพระอาทิตย์ตกดิน้
โอ พระอาทิตย์ตกดินแล้วเนาะโอ้ชิลจังเลยนะคะอ่ะตอนนี้ตบก่อนดีกว่านะ
ใช่ค่ะ
จะติดตามตอนต่อไปนะสนุกเหมือนเดิมค่ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย